ทางเชียงราย
ฮะ
อีหยังอุ้ยอีหยังยายอันนี้แม่
มึง แห้ง
อุ้ย
ผีโพนปวกหลอกกูมึงอย่าเบาแห้งโพนปวกพ่อกับแม่มึงอะน่ะกูไปเก็บผักน่ะ
บ่อุ้ยแม่เป็นตาย่านคนคิงลูกเบิดเลยอ่ะ
กูเลี้ยนจนปลาลาบหาหยวกใส่มึงเอ้ย
อุ้ยเขาบ่ต้องมาอีกเนาะแม่เนาะ
บ่ได้
เป็นหยัง
หลอกกูลายครับป่วยอุ้ยผู้น่ะผมกูฟูกระจงกระจางบดคนหัวกูลูก
โว้ยมันเป็นเขาสิงเจ้าบอกไอ้ย่าน
โอ้ยปวดหัวกู
ก็เป็นจังซี่
ผีหลอกกูยังไง
ฮะ ว่าแม่นเป็นเขาสิงเจ้าบอก
ผีพัดปวก
แม่นยายอ้อยายคำป้อยหรือผู้ใดเนี่ย
มันนี่กูสิเว้าสุฟังมึงอย่าเว้าแฮง กูก็เก็บผักไปแม่นบ่เก็บไปเก็บไปกำลังเด็ดผักกระดุนน้ำแม่นบ่ วันนี้เลยอันบ้าน ห้องว่ายายคำป้อยยายคำป้อยแม่ก็งวกใส่งวกขวางวกขึ้นบนต้นไม้ก็บ่มี ที่แรกกูบ่ได้เห็นโพ้นปวกโพ้นบักใหญ่หายวกใส่มึง
ป้าแม่
บัดนี้กูมึงเดี๋ยวกูเว้าจบก่อน
เออเออเออเอาเอาก่อน
เปิดกูสิเว้าสู่ฟัง เอิ้นกูอยู่สี่หาเที่ยนี่ล่ะปัว
บ่
กูก็เลี้ยวเลยเลี้ยวไปกูเห็นแตะโพ้นปวก
ป้าดข่อยบ่ไปตรงนั้นอีกแล้ว
พูดเนี่ยคนกูลูกมึงบังด้วยกูเล่นจนที่มอดกระตาเดี๋ยวนี้มึงพาขึ้นกูไปเอากระตาเนี่ยนะ
บ่ไปดอก
กูทิมไฟใส่กระตาผักกูน่ะ
ข่อยย่านขนาดกลางวันแสกๆแต่มันเฮี้ยนเนาะแม่จะว่าบ่
บัดนี้กูเลยว่าอย่าหลอกลูกเถอะสั่นว่าพ้นปวกตอนนี้กูวางสิเนาะ
อ๋อ
กูเลยว่าเป็นเหมือน พ่อกับแม่มึงอะนะ เออผีสินเหียนมึงเป็นบ่ล่ะว่ามาจากพ้นปวกบัดนี้กูเลยว่าจะหลอกลูกหลอกเต้าถอกูวางสิอยากได้อีหยังมืออื่นสิเอามาฝากว่าสั่น
เพิ่นอยากได้หยังล่ะแม่
อยากกินลาบเลียดว่าสั่นมาน่ะ
อุ้ย จะย่านแม่กินหยังบ่กินกินลาบเลียด
เออ เอาเหล้าขาวกวดนึงปลา
บ้านเราค่ะพ่อ
เออ อยากได้ท้องว่าสั่นว่า
โอ้ย อยากได้ท้องเพิ่นบ่แม่นอยากได้ท้องแท้บ่แม่
กูเลยว่าล้านท้องสูบอำเภอน้ำสวมกูบ่มีกูสิเฮ็ดจังใด
โอ้ยเพิ่นบ่เอาดอกแม่เพิ่นบ่เอาดอกจังซั่นน่ะ
บัดนี้ผ่าเจ็ดสีมาเนี่ย
โอ้ย
บัดนี้ทุกวันพาต้องเอาให้กลัวของมาเซ็นมาไหว้ กูเฮ็ดจังใดกูเลยว่าอาจจะหลอกลูกเด้อมื้ออื่นลูกสิเอามาให้กูก็แล่นเลยแล้วบาดเนี่ย
เจ้าอย่าเอาท้องปลอมสั้นเพิ่นสิหลอกเจ้าอีกเจ้าต้องเอาท้องแท้นะที่เต้ยซื้อให้เจ้ากับข่อยซื้อให้เจ้าหั่น
โอ้มันสิเสียเด้อล่ะเอามา
บ่เสียดอก
มันสิเสียเลยเด้อ
เอาให้เพิ่นเลยไปโลดเจ้าอยากได้หลายแล้วทางเขาถึงรางวัลที่หนึ่งร้อยแปดสิบล้านเลยแม่
กูก็เลยวางสิล่ะกูเลยวางสิโอ้ยคันเป็นพ่อกับแม่อีโอปัวอีเลียนงวดต่อมาถือรางวัลที่หนึ่งเด้อกูวางสิ มืออื่นนี่เอามากูสิคันถือรางวัลที่หนึ่งกูกลางเวทีใหญ่เลยเนี่ย
อ
เออื
ม
จ้างกันบ่งอีหยังก่อ
วงอีหยัง คอยมักแอนอรดีกับบอยซิริชัยมักเบิดอุงอิงมักฮอดไม้พัสลี
โอ้มันสิมีส่วมให้เขาขี่ไส้บ่ละลาวเขามาน่ะ
มักฮอดลำไยไทยทองคำมักไปเบิดเลย
เอา
เขาก็จ้าง
คันถือรางวัลที่หนึ่งเด้อ
เก้ามือเก้าคืนรถแม่เขามักปานนั้นน่ะ
โอ้ยเอาเท่านั้นล่ะมันแพงคันถือรางวัลที่หนึ่งกูสิพาไปจ้างบอยซีดีไซกับแอนอรดีผู้นักกลางเวทีอยู่ป่าอย่างเลยเนาะมึงว่าบ่
ระเบียบกับแม่นเด้อหรือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ได้เด้อแม่เด้อเอาแมงเก่ามือเก่าคืนรถแม่โอ้ย เนาะ
เอามันก็เบิดพอดีแล้วยาหยวกใส่มึงเอ้ย
มันว่าเป็นหยังดอกแต่ว่าเฮาได้มวน
โอ้ ยเว้าเรียงหนึ่งไปเรียงหนึ่งจ้างแมงเก้ามือคุณประชาถือหกล้านนึงก็เบิดเท่านั้นตัว มึงเงิดแห้งไร
ขนาดยังมาถึงยังเถียงกันละ
เถียงกันสิจ้างแมงมาตั้งหาวงหกวงมีแต่วงใหญ่ๆ โอ้ยกูบ่เว้ากับมึงดอกอีห่ากินตับกินไตกินไส้กินผู้ไปหาน้ำหากระตากูก็หายวกไตมันนี่
อุ้ย ไปโลดระวังเพิ่น
หาแดกดากเลย
หลอกเขาสะเขาล่างเจ้าเด้อ
โคตรเบียร์ละมึงอ่ะ
เขาล่างอดัมคิบีเจ้าเด้อแม่
หายวกตับยวกปอดมึง